ล่าสุดนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับเจอเก้นคล็อปนะครับขยับแล้วนะครับเจอเก้นคล็อปนะครับ และทีมงานของเขากำลังพิจารณา หันหัวเรือนะครับเข้ากลับสู่ตลาดนักเตะอีกครั้งหากมีเป้าหมายที่น่าสนใจอยู่ในตลาดนะครับนะก็ ล่าสุดนะครับเป็นข่าวจากฟราบิโอนะโรมาโนบอกว่าผมเชื่อว่ามาเตอุส นูนเยสของ Sporting Lisbon เป็นนักเตะที่น่าสนใจมากๆเขา มีสไตล์การเล่นที่เข้ากับลิเวอร์พูลอย่างมากอย่างเหมาะสม แต่เรา ต้องรอดูกันว่า พวกเขาจะระดมทุนเพื่อมาจ่ายค่าตัวนักเตะได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ คือถ้าข่าวมาจาก โรมาโน่เนี่ยก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเห็นนักเตะใหม่เดินเข้าสู่ทีมนะครับนะก็ผู้บริหารจูเลียนวอร์ดเนี่ยก็อาจจะรอแค่นะครับรอแค่ทางเจอร์เก้นคล็อป เอ่ยปากไฟเขียวให้ดึงตัวเท่านั้นนะครับคือ มันสืบเนื่องมาจาก เกมเปิดตัวนะลิเวอร์พูลนะครับเปิดตัวเนี่ย พบกับฟูแล่มนะฮะไปเยือนฟูแล่มและเท่าที่เราดูเลยนะครับก็คืออย่างที่เห็นเลยนะก็คือกองกลางของเราต้องยอมรับนะครับว่าเราเล่นสู้เขาไม่ได้ในส่วนของตำแหน่งของกองกลาง ดังนั้นเนี่ย คือมันเป็นยุค ที่หมดยุคแล้วแฮนเดอร์สันก็เหมือนจะเล่นดีแต่ว่ามันก็ได้เท่านั้นนะครับตอนนี้คือมันเข็นไม่ไปแล้วมิติของการเล่นมันไม่ได้มากไปกว่านั้นละ ฟาบินโญ่ตำแหน่งของกลางรับเนี่ย ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับแต่อายุอานามเนี่ยก็เยอะละ คือ กลางลุกหรือตัวจ่ายบอลหรือตัว จ่ายสวยๆเนี่ย คือเป็นในส่วนของตำแหน่งของเตียโก้คันตาล่าแต่ว่าเตียโก้คันตาล่าเนี่ยครับก็ มีอาการบาดเจ็บล่าสุดลงแมตช์แรกเนี่ยเจ็บพอเจ็บปุ๊บเอาละทีแรกเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าไม่ซื้อหรอกที่เขามีอยู่ในกองกลางที่เขามีอยู่ก็ศักยภาพดีแล้วก็พอละ จริงๆถ้าถามว่าพอไหม มันมีหลายมุมมอง มันมีหลายมุมมอง ถ้าจะล่าแชมป์เลย ถ้าจะใช้งานเลยก็ต้องซื้อแต่ถ้าแบบจะปั้นแล้วขายในยุคเก่าเนี่ยเช่นจะปั้นก็คือคาวันโยใช่ไหมแล้วก็เอเรียสเนี่ย ต้องรอปีหน้าที่จะขายยุคเก่าหรือหมดสัญญานั่นก็คือในส่วนของอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เรนใช่ไหมเกอิต้าอย่างเงี้ย แน่ๆเลย2คนเนี่ย นะดังนั้นเนี่ยคาวันโยที่มาเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลา มันไม่น่าจะเกิดอะไรที่พิเศษวิโสไปมากกว่าแบบการปรับตัวได้ดีและเล่นได้ดีที่สุดให้เข้ากับปีนี้นะครับของคาวันโยส่วนเอเรียตเนี่ยมันต้องใช้ชั่วโมงบินอีก ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อนักเตะมาใหม่ซึ่งนักเตะมาใหม่ถ้าถามว่าซื้อมาแล้วต้องปรับตัวไหมมันก็ต้องปรับแต่บางอย่างเนี่ยมันคือมันมีมิตินะครับมันมีมิติแล้วก็เอามาปรับแล้วเนี่ยมันใช้ได้เลยก็มีนะครับหรือเอามาแบบเกมมันเยอะลิเวอร์พูลหวังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA ครับแล้วก็ในส่วนของคาราบาวคัพ4ถ้วยหวังหมดเลยเงี้ยถ้าหวังหมดเลยกองกลางเท่านี้เนี่ยมันจะ rotation ไม่พอ ดังนั้นเนี่ยคือมีอาการบาดเจ็บแบบนี้คือเขามองแล้วว่าปีหน้าเนี่ยหมดสัญญาไปสัก1คนแน่นอนคืออเล็กออกเลกแชมเบอร์เรนนะฮะแล้วก็เกอิต้าดูเหมือนมีปัญหาเรื่องของสัญญาด้วยนะดังนั้นเนี่ยเขาทำการบ้านล่วงหน้าเลยฝากกว่าคาวันโยจะว่าเล่นได้เข้าระบบแบบดีๆแล้วกล้าส่งเนี่ยก็อีกสักพักหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปหันหัวเรือกลับ ทีแรกบอกไม่ซื้ออันนี้เป็นเพียงข่าวนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าตกลงล่าสุดเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ ข่าวนี้มาจากของโรมาโน่เลยนะครับนะก็ น่าสนนะน่าสนนักเตะของโปรตุเกสคนนี้นะครับก็ มาเตอุสนูนเยสของ Sporting Lisbon คือผมเองก็ยังไม่เคยเห็นฟอร์มนะครับแต่ว่าได้ยินชื่อมาสักพักนึงแล้วก็ นักเตะโปรตุเกสเหรอก็น่าจะดีอยู่นะครับน่าจะดีอยู่ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่า ข่าวนี้จะเป็นจริงมากน้อยเพียงใดนะครับนะเพื่อนๆล่ะครับชอบไหมตัวนี้ครับมาเตอุสนูนเยสหรืออยากได้ใครนะครับในส่วนของตำแหน่งของกองกลางที่เราขาดอยู่ไหนลองพิมพ์กันมาหน่อยนะครับขอบคุณครับ